สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาอ่านหนังสือเรื่อง นิทานอีสปอ่านเสริมสอนใจ เรื่องสุนัขจิ้งจอกกับลา วันหนึ่งสุนัขจิ้งจอกเดินไปพบสิงโตที่กลางป่า มันรู้ว่าสิงโตจะต้องจับมันกินเป็นอาหารแน่ๆ สุนัขจิ้งจอกจึงรีบกล่าวกับสิงโตว่าเขารู้จักกันตัวอ้วนตัวหนึ่ง ข้าจะไปหลอกมันให้ท่าน หลังจากนี้สุนัขจิ้งจอกก็รีบไปหลอกพาลามาที่กลางป่า ลอยตามมา เพราะได้เคยตลกที่ทำสัญญาเป็นเพื่อนตายต่อกันมานานแล้ว เมื่อลาเดินเข้าไปติดกับที่สิงโตวางไว้ สิงโตก็หันไปตะปบสุนัขจิ้งจอก ก็เพราะคิดว่าลานั้นเก็บไว้กินที่หลัง สุนัขจิ้งจอกก็ได้นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนมีชื่อมีมิตรภาพหาย่อมไม่มีใครอยากคบหา